ขอให้พลังงานของไพ่ชุดนี้ส่งผลไปถึงเจ้าของดวงนี้ พลังงานนี้ให้เห็นคลิปนี้ ให้คลิปนี้ไปเด้งหน้าฟีดของคุณ และให้พลังงานนี้เป็นดวงของคุณ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายในวันนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ หลังจากที่คุณผ่านมาเห็นคลิปนี้ นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะ ก่อนดูคลิปนี้พี่หมอตั้งจิตอธิษฐานไปแล้วว่า ให้พลังงานของไพ่ชุดนี้ เด้งหน้าฟีดสำหรับคนที่เป็นเจ้าของพลังงานนี้เท่านั้นนะคะ และคุณจะสนใจคุณอยากจะดูอยากจะแวะดูมากๆนะคะ มาดูกันว่าพลังงานดวงของคุณภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปนี้พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไป มาดูกันว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ คือสิ่งใดอู้ได้มาสองเหรียญสองใบเลยนะคะ พลังงานของไพ่บอกแบบนี้ค่ะ วันนี้นะคะ ราชาไม้เท้า คุณจะมีข่าวดีมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ วางแผนเรื่องการงานโปรเจกต์งานจะสำเร็จ มีการตกลงเจรจาเรื่องการงานสำเร็จ คุณลงทุนหรือทำธุรกิจสิ่งใดก็แล้วแต่ในวันนี้บอกเลยว่าราบรื่น จะมีข่าวดีเข้ามาสำหรับคุณ ไม่ว่าจะดีลงานตกลงเจรจางานยื่นเรื่องเอกสารสิ่งใดก็แล้วแต่รอรับข่าวดีได้เลยนะคะสำหรับใครที่มีแฟนมีคนรักรู้สึกว่ามีปัญหากันอยู่ วันนี้เขาจะกลับมาง้อคุณนะคะ เขาจะส่งข้อความหาคุณ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ได้รับข้อความดีๆ หรือได้รับอะไรที่ดีๆสำหรับเรื่องความรักก็แล้วกัน ถ้ามีปัญหาคือจะได้ปรับความเข้าใจกัน แล้วก็เขาจะเป็นฝ่ายที่มาง้อคุณนะคะ หรือคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะไพ่เดอะฟูลการเดินทางอิสระ วันนี้คุณเดินทางคุณไปไหนไปเจรจาตกลงสิ่งใดสำเร็จ การเดินทางของคุณเนี่ยจะนำมาซึ่งความโชคดีโอกาสดีๆ วันนี้การเดินทางให้โชคด้วย การเดินทางจะไปทำสิ่งใดๆก็แล้วแต่จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะทำให้คุณรู้สึกดีทำให้คุณรู้สึกดีใจทำให้คุณรู้สึกบรรลุเป้าหมายในวันนี้นะคะ มาดูใบสุดท้ายเรื่องการเงินหกเหรียญใบสุดท้ายนี่ถือว่าว้าวมากๆ รอเงินได้เงินนะคะ ตกลงเจรจาเรื่องการเงินสำเร็จ หรือรวมทั้งคุณอยากแก้ไขปัญหาสิ่งใดเรื่องการเงินในวันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ผ่านเห็นคลิปนี้แล้ว รับพลังงานความโชคดีให้แก้ไข ปัญหาทุกๆปัญหาในวันนี้เรื่องการเงินสำเร็จ รอเงินให้ได้เงินนะคะ และไพ่หกเหรียญยังหมายความว่าดวงอุปถัมภ์ที่โดดเด่นจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณเรื่องการเงินอีกนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครที่ทุกอกทุกใจและผ่านมาเห็นคลิปนี้ คุณจะปลดล็อกปัญหาเรื่องการเงินได้ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือรอเงินได้เงินนะคะ ปัญหาทุกอย่างจะผ่านไปไม่ต้องหนักอกหนักใจอีกต่อไปค่ะนะคะ ผ่านมาแล้วเห็นพลังงานนี้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณ ยังไงก็เป็นพลังงานที่ดีแล้วก็เรามีบุญสัมพันธ์กัน แล้วก็นี่คือโชคชะตาของคุณนะคะ พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้นะคะ แล้วขอให้วันนี้ทุกคนโชคดีค่ะ